ทดสอบก่อนเรียนนะคะ เรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนนะคะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพียงหนึ่งก็คือให้หนึ่งคำตอบนะคะ โดยการกากบาทข้อที่ถูกต้องลงไปในกระดาษคำตอบเลยนะคะ มีทั้งหมดนะคะสิบข้อนะคะ มีข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้ถูกต้องนะคะ ส่วนต่อไปข้อที่สองในการจำแนกสิ่งมีชีวิต ถ้าหากใช้การเคลื่อนที่และการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์กุหลาบจัดอยู่ในกลุ่มใดนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ในการจำแนกสิ่งมีชีวิตถ้าหากใช้การเคลื่อนที่และการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์มนุษย์จัดอยู่ในกลุ่มใดนะคะ การจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตในโลกนี้มีมากนับหลายล้านชนิดมีความหลากหลายทั้งลักษณะโครงสร้างที่เหมือนกันและแตกต่างกันนะคะ วิธีการหาอาหาร วิธีการสืบพันธุ์ สภาพแวดล้อมการเจริญเติบโตนะคะ และวิวัฒนาการที่แตกต่างกัน แต่เนื่องจากสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่มากนะคะ ทั้งเหมือนและแตกต่างกันเลยเนี่ยนะคะ จึงมีการจัดหมวดหมู่สิ่งมีชีวิตขึ้นนะคะ โดยการจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยการเคลื่อนที่นะคะ และการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์ เราจะสามารถจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะ ออกได้เป็นสามกลุ่มดังนี้นะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ หนึ่ง กลุ่มที่สร้างอาหารได้แต่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ เราจะเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มพืชได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็จะได้แก่แตงกวา มะพร้าว ส้ม กล้วยนะคะ เช่น ผักกาดหอมนะคะ ผักชี พริกขี้หนูนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเป็นต้นกุหลาบเป็นต้นนั่นเองนะคะ มาดูนะคะ กลุ่มที่ สร้างอาหารนะคะ กลุ่มที่สร้างอาหารเองไม่ได้ แต่เคลื่อนที่ได้ เราจะเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มสัตว์นะคะ ได้แก่อะไรบ้างนะคะ ได้แก่สิงโตแมวสุนัขปลาเป็นต้นเลยนะคะ ต่อไปสามนะคะ ก็คือกลุ่มที่สร้างอาหาร กลุ่มที่สร้างอาหารเองไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ เราจะเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ มีอะไรบ้างก็จะเป็นพวกจุลินทรีย์ เห็ด รา แบคทีเรีย เป็นต้นนะคะ อ่ะมาดูนะคะ เกณฑ์การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต เกณฑ์นะคะ ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตนะคะ อย่างเช่นของกลุ่มพืชก็จะมีส่วนประกอบก็คือจะมีรากนะคะ มีลำต้นนะคะ ลำต้น และมีดอกใช่ไหมคะ อ่า มีดอก และมีผลใช่ไหมคะ เราจะจัดกลุ่มนี้เรียกว่าเป็นกลุ่มพืชนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ การจัดกลุ่มสัตว์นะคะ กลุ่มสัตว์ก็จะมีนะคะ อวัยวะนะคะ การมีอวัยวะต่างๆ เช่นนะคะ หูนะคะ ตา จมูก ปาก ขา เท้านะคะ หรือมีปีก มีหาง มีครีบ เราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มสัตว์นะคะ อ่ะ ส่วนตาตรงเนี้ยนะคะ เราจะทำหน้าที่ในการดูสิ่งต่างๆ ส่วนปากของเราเนี่ย เราก็จะทำหน้าที่ในการกินอาหารนะคะ ส่วนผิวหนังและขน จะทำหน้าที่ในการปกคลุมร่างกายให้อบอุ่น ส่วนหูนะคะ หูเนี่ยทำหน้าที่ในการฟังเสียงต่างๆนะคะ จมูกก็ทำหน้าที่ในการดมกลิ่นหายใจ ส่วนเท้าและขาก็จะทำหน้าที่รับน้ำหนักตัวเองและการเคลื่อนที่นะคะ ทำกิจกรรมได้นะคะ มาดูนะคะ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์กันบ้างนะคะ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ ก็นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในธรรมชาตินะคะ ที่เรายังไม่รู้จักและไม่สามารถจัดเข้ากลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ได้ เราจึงจำแนกว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ อ่ะมาดูเกณฑ์นะคะที่สองนะคะ เป็นการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือการสร้างอาหารด้วยตัวเองนะคะ อ่ะมาดูกลุ่มพืชนะคะ กลุ่มพืชนะคะเขาก็จะมีใบสีเขียวแผ่กว้างเลยนะคะ ที่มีคลอโรฟิลล์นะคะ ช่วยในการรับแสงจากดวงอาทิตย์มาใช้ในการสร้างอาหารนะคะ ส่วนสัตว์เนี่ยนะคะ ไม่มีคลอโรฟิลล์เนาะ ก็คือจึงไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินอาหาร ต้องกินพืช และสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะคะ ส่วนกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ ไม่มีคลอโรฟิลล์นะคะ จึงไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จะทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายนะคะ อ่ะนะคะ มาดูพืชนะคะ พืชนะคะ จะสังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะมีปัจจัยนะคะ อยู่ทั้งหมด สี่ อย่างนะคะ ปัจจัยในกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ มีอยู่ สี่ อย่างก็คือ หนึ่ง มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ สอง นะคะ ก็จะมีแสงนะคะ ที่ได้จากดวงอาทิตย์ของเรานะคะ สาม ก็จะมีคลอโรฟิลล์นะคะ สี่ นะคะ ก็จะเป็นน้ำนะคะ พอนะคะ ก็คือพอพืชนะคะ สังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะได้หนึ่งนะคะ พืชสังเคราะห์แสงเสร็จแล้วหนึ่งจะได้อยู่ สาม อย่างนั่นเองนะคะ ก็คือ หนึ่ง จะได้น้ำตาลกลูโคสนะคะ น้ำตาลกลูโคสนั่นเองนะคะ สอง ก็จะได้แก๊สออกซิเจนนะคะ สาม ก็จะได้น้ำนะคะ อ่ะมาดูนะคะ การเคลื่อนที่ด้วยตัวเองนะคะ การเคลื่อนที่ด้วยตัวเองในกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์เป็นยังไงนะคะ ถ้ากลุ่มพืชเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนตำแหน่งด้วยตัวเองได้ กลุ่มสัตว์สามารถเคลื่อนที่เพื่อไปหาอาหาร หรือหลบหลีกศัตรูได้ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและกลุ่มไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์นะคะ ไม่สามารถเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งด้วยตัวเองได้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ การจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยใช้ลักษณะภายนอกและการดำรงชีวิตเป็นเกณฑ์นะคะ ช่วยให้เราเนี่ยสามารถจำแนกสิ่งมีชีวิตได้สองกลุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ แต่สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติยังมีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้จัก และไม่สามารถจัดเข้ากลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ได้นะคะ อ่ะ เช่นอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทรานะคะ เป็นราที่มีวิวัฒนาการสูงกว่าราชนิดอื่นๆเลยนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือ เป็นเห็ดที่กินได้นะคะ และเห็ดเป็นพิษนะคะ เห็ดที่กินได้ที่เราเคยรู้จักกันดีที่เราชอบกินกันก็คือจะเป็นเห็ดฟาง เห็ดหอมใช่ไหมคะ จะมี รสและกลิ่นหอมใช่ไหมคะ บางชนิดก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ เช่นเห็ด ร่างแหนะคะ บางชนิดก็จะมีรสขม เช่นเห็ดเสม็ดนะคะ บางชนิดก็จะมี รสเผ็ดซ่าเลยใช่ไหมคะ เช่น เห็ดขิง เห็ดข่านะคะ พวกนี้เลยนะคะ ส่วนเห็ดที่ เป็นส่วนเห็ดที่มีพิษก็จะมีหลายชนิด ชนิดที่ร้ายแรงถึงชีวิตเราก็ได้นะคะ เช่นเห็ดระโงกหินนะคะ เป็นเห็ด เป็นเห็ดที่มีพิษที่พบในธรรมชาติจะมีความคล้ายกับเห็ดที่เรากินกันเลยนะคะ บางชนิดจึงเป็นอันตรายต่อ การบริโภคเห็ดที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เชื้อรานะคะ เชื้อราเนี่ยไม่มีคลอโรฟิลล์นะคะ จึงต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตอื่น หรือซากสิ่งมีชีวิตในการดำรงชีวิตชีพ จึงจัดแบ่งการดำรงชีวิตได้หลายแบบนะคะ เช่นนะคะ พวกที่อาศัยซากสิ่งมีชีวิต พวกที่อาศัยสิ่งมีชีวิตอื่นที่เรียกว่า ปรสิตนะคะ ปรสิตนะคะ พวกที่อาศัยได้ทั้งในสิ่งมีชีวิตและซากสิ่งมีชีวิต พวกที่เจริญได้เฉพาะบนซาก สัตว์นะคะ พวกที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการเป็นปรสิตของพืชและสัตว์นะคะ ปรสิตคืออะไรนะคะ ปรสิตก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีความจำเป็นต้องอาศัยพักพิงและได้รับอาหารจากสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะ อย่างเช่นคนสัตว์หรือพืชเพื่อในการดำรงชีวิตของปรสิตนะคะ หรือที่เรารู้จักกันทั่วไปเลยว่าปรสิตคืออะไร ปรสิตก็คือพยาธินั่นเองนะคะ อ่ะปรสิตนะคะที่ยกตัวอย่างง่ายๆให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ปรสิตก็คือเหานะคะเหาที่อยู่บนศีรษะนะคะหรืออยู่อาศัยอยู่ตามเส้นผมของนักเรียนนะคะมันก็จะดูดเลือดนักเรียนใช่ไหมคะสร้างความรำคาญนะคะให้กับนักเรียน เหาเนี่ยได้ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียวใช่ไหมคะมันได้ทั้งดูดเลือดนะคะ ได้ที่พักพิงอาศัยนะคะนักเรียนก็จะเสียประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียวอันนี้คือที่เราเรียกว่าปรสิตนะคะ ต่อไปนะคะก็คือแบคทีเรียนะคะแบคทีเรียเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนมากเลยนะคะ ทั้งในบ้านทั้งบนท้องถนนนะคะแม้กระทั่งในร่างกายของเราเองเนี่ยก็ยังมีแบคทีเรียนะคะอาจมีประโยชน์ ต่อร่างกายในขณะที่แบคทีเรียบางชนิดก็อาจทำให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตของเราได้ดังนั้นนะคะเราจึงควรรู้จักสิ่งมีชีวิตนี้ให้มากขึ้นเพื่อหาแนวทางป้องกันแบคทีเรียนะคะที่เป็นอันตรายและเป็นสาเหตุของโรคต่างๆอย่างถูกต้องนะคะ ครูก็ จะมีนะคะมีชมพู่มีราดำแบคทีเรียเสือหญ้าหอยทากเห็ดฟางหนูนามอสวัวพริกมะลิไส้เดือนดินมดยีสต์นะคะ นักเรียนก็มาดูว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์และสิ่งที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อ่ะ อย่างเช่นกลุ่มพืชก็จะเป็น พริกใช่ไหมคะ อ่ะ ส่วนกลุ่มสัตว์อ่ะยกตัวอย่างเช่น เสือ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชใช่สัตว์ก็จะเป็นอะไรเอ่ย อ่ะคุณครูจะเอาเป็น เห็ดฟางนะคะ อ่ะเราก็มาเขียนลงไปตรงนี้นะคะ อ่ะอันแรกกลุ่มพืชกลุ่มพืชคุณครูยกตัวอย่างให้ดูก็จะเป็นพริกใช่ไหมคะ อ่ะข้อที่สอง สิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มสัตว์คุณครูยกตัวอย่างเป็น เสือใช่ไหมคะ อ่ะข้อที่สาม กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ก็คือเห็ด เห็ดฟางใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ส่วนข้อที่เหลือนะคะ ชมพู่ราดำแบคทีเรียหญ้าหอยทากแล้วก็หนูนามอสวัวนะคะ มะลิไส้เดือนมดยีสต์นะคะให้นักเรียนเอาไปจำแนกแต่ละกลุ่มให้ถูกต้องนะคะ